เสียงพูดนะ
อือฮึ เล่นโหมดดูโอ แต่เทมปรับแล้วไง เริ่มเลย
ปรับคือ
ปรับให้มันมีเสียงพูดแล้ว
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
เบาเสียงก่อน
ไม่จริง
เดี๋ยวมันจะดังเกินจะไม่ได้ยินเสียงเรา
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
เดี๋ยวปรับในนี้ดีกว่า
ไม่จริง
เอ้ยอันนี้แสง
โอ้ยใช้จ้ะ
ปรับนิดเดียว
เทมถูกขนาดเนี่ยคนรู้ไม่ได้ยินเสียงเทมหรอก
<laughs>
ไม่ต้องมามั่วเรารู้จบ
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่ไปเปิดฟังดิ รอเปิดฟังรู้เรื่องเลยใครมั่ว
ก็รู้เรื่องเลยใคร
คือเทมบอกนี่ว่าเทมเปิดเสียงแล้วเอ้ยไม่ใช่เสียงระบบดิ <laughs> เปิดเสียงแล้ว ทำไมมันขำแต่เกมทำไมมัน มา
หลุดแล้วนั่นไงเมื่อกี้เทมบอกว่าเทมเปิดเสียงระบบ
ไม่ระบบคือมันแค่
เทมบอกระบบเมื่อกี้เทมหลุด ก่อนเทมจะเอ้ย
ตั้งค่าก่อน ไหนดูซิหน้าจอ ปุ่ม เป็นคันโยกบอไม่เอา มา เอ้ยมันโดดหย่องหย่องไปอุ้ยอุ้ย
อะไร
VP เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวที่เนมเคยไปแย่งผักมันกินตอนเด็กๆมันชื่ออะไรนะคาปิบาร่าไม่ใช่ไม่ใช่คาปิบาร่ามันชื่ออะไร
ยีราฟ
ไม่ใช่
อัลปาก้า
เอออัปปาก้าดูอัปปาก้า
อ๋อ
อัปปาก้าเซเว่น
เกือบตอบว่าควาย
<laughs> อัปปาก้า อุ้ย ใส่สร้อยคอด้วยนายเป็นสีอะไรเนี่ยสีขาวเราอยู่สีอะไรสีแดง คุยอะไรกันนะ หน้าตาแบบง่วงนอน ทั้งหมด อึ้งเลยอ่านไม่ออก คนนี้ก็อยู่นาน หรือเดี๋ยวนี้มันมีแจกทีหลังหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้แบบมีแต่พวกคนรวยอะ
เออเอาขยะไปทิ้งก่อนดีกว่า
ไม่อยากเป็นหัวหน้ากลุ่มแหละหนูไม่ happy
มันรู้สึกแหลกๆ
เดี๋ยวชิโร่มาชื่อว่าชิโร่เองได้
เมื่อไหร่เกมจะเริ่มเนี่ย อุ๊ย VP
ชิโร่แล้วกับหมวกนี่หนูจะต้องใส่ถุงไปอีกอันนึงเหรอลูก
โอ้
แล้วหนูจะเก็บใส่กระเป๋า
โอ้ VP VP โยนมาให้เราทำไม นายสุ่มของเหรอ นายสุ่มดับทองเหรอ ใครอะ VP เราอยู่สีแดงใครเป็นเพื่อนเราอ่ะเออนั่นน่ะสิ
เพื่อนทำออกเกมแล้วมั้ง
มันไม่เริ่มสักที3 นาทีแล้วเนี่ย เออผู้เล่นสีแดง อู้ อู้
ทำไม
ก็รวยคนที่เทมมองหน้าครั้งคนนั้นเนาะ เดี๋ยวก่อน สีเขียวปีกใหญ่ จะเดินช้าเข้าใจไหมปีกมันหนัก อย่าไปหาใส่นี่ดูอย่างเรา ทำไมแต่งงี้เนี่ย <laughs> เอ๊ะบอย <laughs> บอยบอย แล้วเกมมันไม่เริ่มสักทีนี่เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเราคือคนนี้ เราดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับนายเพราะชุดนายเท่มากรองเท้านายก็เฟี้ยวฟ้าวดาบนายก็ดูแบบ เหมือนจะเป็นอะไรนะแจ็คสเปโร่
นับโลอะ
ฮะ เชนเหรอ เชนเหมือนเป็นโจรอะ ถ้าดูจากหน้าก็รู้แล้วว่าโจรแน่นอนดูนะดูนะภายใต้แว่นเนี่ยมีแบบ
อย่าใส่อย่ากดใส่เดี๋ยวแว่นหาย
ถ้ามันไม่เริ่มสักทีคือรอนานแล้วนะเนาะอัปปาก้าโอ้ยขอโทษ ตายแล้วเสียง
น้องแว่นสองสีคนนี้เสียใจเป็นนะอายก
ชอบมากเลยอะอยากลองขี่อัปปาก้าบ้างอะ
ก็ชอบรอยยิ้มนะรอยยิ้มน่ารักดีใช่ว่าสายตาจะต้องปิดบังเล็กน้อย
อยากขี่อัปปาก้าเฮ้ยหนึ่งคนเกมจะเริ่มแล้ว รอรอรอ
รอทีมเทมอยู่อ่ะ
ฮะ
เขารอทีมอยู่อ่ะ
เริ่มแล้ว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  มันต้องฟาร์มนะแนะนำต้องไปเปลี่ยน
ฮะ
โอ้ยสู้กับอัปปาก้าตายแล้ว โอ้ย
รอออกเลยเหรอ
ผมตาย รอเกมตั้งนานสรุปตายอย่างไวโอ้โห แม่เปลี่ยนรูนให้นะเชนรูนมันไม่ดี
เอา มาโทษลุงเขาอีก
ในเรื่องจริงรูนมันซื้อของไม่ได้มันต้องเป็นรูนแบบตอนเริ่มเกมเฮ้ยมันมีอะไรนะ มันมีรูนที่สามารถได้รับ ทองเรื่อยไหม บอกว่าอัดวิดีโอจะเล่นทำไม
อะไรนะครับ
คือไอดีเพื่อนเทมใช่ปะที่เทมเล่นอ่ะมันได้รับทองเรื่อยๆแบบอ๋อหรือเขามี skill มันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่ต้องปั๊มเงินก็ได้ทองอ่ะ
อือหือ
มันคือมันเป็น rune หรือมันคืออะไรอ่ะ
ลองหาดูดิไม่มั่นใจ
เหมือนเมื่อก่อนมันมีให้ซื้อปลาแบบทอง 12 ชั่วโมงอะ
เหมือนเราจะรู้ไหม ไม่รู้
อะไรประมาณนั้นแบบได้รับทองเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น ต้องเป็นไม่ใช่ต้องเปลี่ยน สีนี้ เป็นตั้งแต่เริ่มต้น ก็ใส่แล้วนี่วะ5 3
ขอโทษละกันที่รู้โลกไม่เหมือนชาวบ้านนะเขาบอก
อันนี้คือ สามเมื่อถูกฆ่าและคืนชีพ มันก็ดีแต่ว่า อยากได้ทองเยอะๆไงตอนเริ่มทำไมฉันไม่ใส่นี่หรอ
ก็ไม่มีจะให้ใส่หรอ
อันนี้คือขุดเร็ว กว่าที่เราได้รับแท่งทองสามมันตั้งแต่เริ่ม โอกาสได้รับเมื่อฟื้นตัวไม่ โอกาส30ไม่ โอกาสรับขนแกะไม่ แท่งทองสามอันไม่ถูกฆ่าไม่ มันก็มีแค่นี้แหละเนาะที่ได้ตั้งแต่เริ่มเกม
อืม
ขอแก้ตัว
อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
เฮ้ย Duo again ฉัน ไม่ร้องไม่ร้อง มันจะติดเลยก็สิทธิ์เราจะลง YouTube เลยทั้งๆที่มีเสียงเป็นโนใครก็ไม่รู้เนี่ยแหละ
แล้วไงใครสน
มันก็จะมีเสียงเพลงไง มันก็จะไปประจานเลยปะเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าถ่ายคลิปทำไมถึงแบบเป็นคนแบบ
ประจานเลย
ก็เทมบอกว่าให้ไปล้างจานก่อนขอยืมเล่น ถ้าเกิดล้างจานเสร็จเดี๋ยวคืน แล้วไม่ล้างจานก็เลยไม่ได้คืน เราคุยกันแล้ว
คุยกันตอนไหนเข็ม
อุ้ยได้ทอง อุ้ย ทำไมเพื่อนเทมมันมีทองเยอะแบบ30กว่าอันตั้งแต่เริ่มหรือเป็นเพราะเขาเป็น VIP 8ไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้คือใส่รูนเต็มแล้วมันได้แค่13หรือมันมีบางอย่างที่เราไม่รู้
ใช่เทมก็ลองดูในของเธอละกัน
มันต้องไปก๊อปรูนเพื่อนแล้วล่ะ เราต้องแคปไว้ก่อนที่เราจะต้องปิด ID นั้นลง <laughs> เราต้องดูคนตึงว่าคนตึงเขาใส่อะไร แต่ที่แน่ๆอีกกี่ชาติ ทำไมนายหน้าตาหล่อจัง ซิกแพคก็มี มีปีกก็มีใส่ชุดขาว
เทมกำลังทำเอาไอดีโลไปทำอะไร
ทำไมอ่ะ
ถาม
มองคนหล่อนี่ไง ดูดูดู <laughs> มองคนหล่อ ดูมีคนมีซิกแพค
หัวฟ้ากับหน้าตาอย่างนี้อีกแล้ว
โอ้ไปซื้อวันนี้ก็ดีเนาะ
หน้าตา อะไร
เขามองหน้าเราเรามองหน้าเขาแล้วก็เขินทำเป็นพูด
จะไปกันละ เขินตัวละครในเกม
ไม่ใช่ เก่งที่เขามองแบบดูฉันลองจ้องดูนะเขินไหม
รวยนะเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
รวยนะเนี่ย
ใช่ คือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โคตรรวยเลยนี่
เราได้อยู่สีเดียวกันหรือเปล่าอุ้ยเราไม่ได้อยู่สีเดียวกันนายเป็นสีเกรย์เราเป็นไวท์ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเมื่อกี้นายจำเราได้หรือเปล่า เพื่อน
ทำไม
เทมเจอเพื่อนเก่า นายตายแล้วเหรอ
เทมมันก็แค่อดีตเพื่อนที่เพิ่งเจอกันไม่กี่เกมปะจะไปผูกพันอะไรนักหนา
เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมตายมาด้วยกัน นายจำเราได้ไหมเราอยู่ทีมดูกันน่ะ นาย
ต้องไงใครสนอ่ะ
เราจำนายได้ นายจำเราได้หรือเปล่า
เนี่ยแล้วก็ผูกมิตรไปทั่วเป็นพันธมิตรกับคนนู้นคนนี้
อีก กี่คนอ่ะสี่คนจะเริ่มเกม ครั้งนี้เราจะแบกนายอีกนะ คนรวย
เทมอยู่คนละสี
ไปไป
10 นาทีก็ไปให้ทัน ไป ไปรษณีย์
ทำไมอะจะไปไป
เฮ้ย
ไปส่งไอเนี่ย
หมามาไปอันนี้ตอนไหนนะ
อะไรคะ
สวัสดี
ไปสนามบินเหรอ10 โมงค่ะ
สวัสดีสีแดงนายชื่ออะไร
10 โมงออกบ้าน ให้เขามารับ
สวัสดีนาย นายชื่ออะไร แม็กซ์ แม็กซ์ อะไร แม็กซ์ แม็กซ์ เอสโบ
ก็เป็นได้แค่แม็ก
อะไรเนี่ย แม่มาเมอร์ไทย เมอร์ทินเนาะเมอร์ทิน blockmango
มาร์ติน
มาร์ตินแปลว่าอะไร
มาร์ตินเนี่ยชื่อ
ชื่อคนไง
อ๋อมาร์ตินเฮ้ยเขาส่งอีโมจิเขินให้เราด้วยอุ้ยหน้าตานายคล้ายกับอ๋อนี่คือโกโจเหรอ
ถามจริง
ในหน้าโกโจเหรอ ดูหน้าเราคล้ายๆกันเลยนะ ถ้าเกิดเราเอา อุ้ยนายในมองหน้าเราแล้วเขิน
5 6
ว่าหน้า
4 นาที
ใครมันส่งอีโมจิใครเดี๋ยวนะเขาส่งท่าขืนมาให้
ใช่เขาส่งอีโมจิเขินมาให้เรา
รู้ได้ไงส่งตัวเองหรือเปล่าผู้หญิงตัวนั้นอาจจะมีเยอะแยะก็ได้ปะ
ไม่ที่เหลือคือผู้ชาย
ขอโทษครับ
นี่เขาเป็นคนฮอตนะดู
พูดจริงๆเขาเขินผู้ชาย
เออเอ้ยเมื่อไหร่มันจะครบเนี่ย แล้วเขาออกกันทำไม
เขาออกเพราะเขา
ดูดูดูมีคนมีคนมีคน
รอคนเก่ากลับมาไม่ได้
มีคนกำลังทำความรู้จักกัน
ก็เทมไง
Can we us อะไรอะ S us แปลว่าอะไร
อะไรไม่รู้
เราก็ต้องกดอ่านเพื่อความรู้เรื่อง ฮะ V สัตว์เหรอ Can we สัตแปลว่าอะไร คำด่า
เขาคงนะ
Sir a s ก็เออคำด่า แล้วมันแปลว่าอะไรในภาษาอังกฤษมันมีอย่างอื่นหรือเปล่าที่เราไม่รู้
ไม่รู้
อ้าวเขาเดินหนีบีพีเฉยเลย แล้วว่านายต้องจำเราได้นะ ผู้บ่าว
มาไปรษณีย์แป๊บนึง
เฮ้ย คำข้างหน้านี่คือเขาเป็นคนไทยเหรอ เดี๋ยวนะเขาเป็นคนไทยสระอะอยู่ด้านหน้าเนี่ยแม่เพิงอะไรเนี่ยแม่เพิง
เดี๋ยวมารับเด้อ
แม่เพิงโอเคเพอเอเกอร์ เพอเนอเอเกอร์เพงอะไรอะแม่เพงมะสระอะก็ต้องอะแม่อะแม่เพงเพงเออ
มาเพ
ไหนส่องดูสีสีฟ้า นายคนไทยงั้นหรือ อินเดีย ผู้บ่าวอินเดีย โอ้ยแต่งตัวโคตรอลังการอยู่ในดงทอง เนี่ยฉันล้างจานเสร็จแล้วฉันยังไม่เริ่มเกมเลยอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปรษณีย์ จมปิด
ฉันทำได้แค่เพียง อุ๊ยนึกว่าเริ่มแล้วปะโถค้างเฉยๆ ฉันทำได้เพียงแค่เฝ้ารอ ว่าเกมจะเริ่มเมื่อไหร รอและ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 รอ เอะ <laughs> รอต่อไป 11 คนโอ้มันเข้าเข้าออกกันน่ะ อุ้ยไก่มีกล้ามโคตรเท่เลยแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยากแอ๊กไก่บ้างอะแต่เราแบบเป็นก้างปลาอุ้ยดูตามันดีอุ้ยอยากได้ไก่ไก่มันมี skill อะไรอะเดี๋ยวก่อน ไก่น้อยไก่ ไก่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  ไม่มีมันเอามาจากไหนกันเนี่ย แล้วมันอยู่ด้านบน เข้าไก่มาจากไหนกันนะอยากได้ไก่อ่ะ ไก่ เข้าไก่มาจากไหนกันอ่ะ นายเอาไก่มาจากไหนอ่ะเราชอบไก่นายมากเลยอ่ะ เมี่ยงวะ อะไรนะ ดูไก่แอ๊กเนี่ยไก่ย่าง5 ดาวทำมาจากไก่ตัวนี้เนี่ยเลยได้เนื้อเน้นๆรสชาติอร่อย <laughs> นี่เรารู้ละเดี๋ยวก่อน โยซับมีนไก่เอ็ก ไก่เอ็กเออขอโทษขอโทษไก่เอ็กไหมเอ็กไหมเฮ้ยนายไงนายขยับทำไม นี่ไก่เอ็กไก่เอ็ก ไก่เอ็กไก่เอ็ก ไก่เอ็ก เฮ้ยนายนายนาย อย่าเพิ่งขยับสิ ไก่ของเรา โถยังถ่ายไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้ชาตินี้ไม่น่าได้เริ่ม ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเราไปหาเล่นโซโล่โซโล่น่าจะยิ่งแล้วใหญ่หรือเปล่าแต่โซโล่มันแค่มี12 คนก็น่าจะเล่นได้แล้วหรือเปล่า รู้สึก ว่า เราดูของรอก็ได้ ไม่ติดหรอก ว้าว ดูดิรวยนี่มากเลยมันเรียกอะไรบัตรเบสบอล อยากได้ไก่เอาไก่จากไหน
จะซื้ออะไร
ดูเฉยๆมันว่างมันรอมาตั้งนานแล้วมันยังไม่เริ่มให้เลยอ่ะ ไอชินกดสุ่มหรือว่ายังไง
ไม่ได้กดสุ่มก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็มันเอาของเก่าเก่ากลับมาขายอะทำไงได้
ทำไมเนาะเกมทำไมไม่เอาของใหม่เข้ามาให้ของเก่ามันก็ได้แลๆไปแบบดาบลาวานั่นน่ะเอ้ยแต่เหมือนเทมเคยมีดาบลาวาไหมจำไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีมันมีช่วงนึงที่เหมือนแบบเอาเก็บ skin ได้อะ
ใช่ ตอนนั้นเล่นแทบเป็นแทบตาย
ใช่ในที่สุดก็ได้มาแต่ว่าเกมมันไม่เริ่มเกมมันไม่เริ่ม13คนแล้วอุ๊ย ไก่มันเอามาจากไหนอะ
ฟรี
จริงอะ ในซีซั่นนี้เหรอ
อืม มันมีให้เลือกแต่เราเลือกหมา
ไหนกดตรงไหนอะ
ตอนแรกมันจะเป็นหน้ากิจกรรมใช่ปะ อือหือ ตอนแรกอ่ะมันมี
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปแล้ว ต้องรีบเข้าไอดี
แต่เราเลือกมาเป็นหมาแทน
แล้วได้อ่าน skill ก่อนเรื่องไหม
อ่าดีคือว่าเราเลือกทำเพื่อหรือไง
<laughs> แล้วไก่มันคือ skill อะไร skill เบ่งกล้ามเหรอ
ได้ขนแกะ32ชิ้นทุกๆ30วิ
อ๋อก็ดีอยู่นะ
มั้ง
แล้วนี่คืออะไรหายยาก30 วิได้รับอุ๊ยนี่ไง30 วิได้รับแท่งทอง
อืม
หายากงั้นเราก็ต้องเลือกหมาแต่เราชอบไก่ทำไงอ่ะ
เทมก็เลือกเอาระหว่างเทมชอบคนหมากับชอบคนไก่
ไม่ชอบสักคนอ่ะแต่คือชอบไก่แอ็กกล้ามอ่ะ อันนี้มันดีกว่าจริงๆนะเอ้ยทำยังไงอ่ะ
ไม่อยากใส่ชุดเนตรนารีอ่ะ
เสียงรถ อะไรวะ ใครเบิ้ลรถ
นั่นดิ
เฮ้ยอยากได้ไก่อ่ะแต่ไก่ skill ไม่ค่อยดีเท่าหมา อันนี้เขาขี่ตัวอะไร นายเป็นหมาป่าขี่หมาป่าว้าว ว้าวอุ๊ยนายมีลูกสมุนเป็นกระต่ายสุดยอดเฮ้ยไก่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 นี่นี่นี่เนี่ยดูดิดูนะเนี่ยลองจินตนาการดูนะเนี่ยมันคือไก่ย่าง5 ดาวที่เรากินกันมันเลยอร่อยเนี่ยเห็นปะดูมันเบ่งกับมีซิกแพค นี่นี่ นี่ เป็นไงโอ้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 ปีนหัวได้ด้วยโอ้ย
มีการโชว์หลงโชว์หลัง
นี่ไก่อย่างเท่เอ้ยใครยิงธนู แล้วเขายิงได้ยังไงได้ยิงธนูได้ยังไงได้ยิงธนูอุ้ยชื่อนายเท่มากเลยอะสีแดงๆที่คลุมไหล่นายอะนายมาจากไหนเหรอกิจกรรมเขาแจกเหรอ อุ้ยมีเงินอู้ มีแค่400 บาทเองเหรอนาย นายมีแค่400 บาทเองเหรอบนหัวนายอ่ะ นั้นในตัวเอาหายไปไหนอะเอา เพื่อนหาย
เดินออกไปแล้วเมื่อกี้ไง
เพื่อนหาย
ตาถั่วแล้ว
นี่นี่นี่โอ้ยลายตาเกินเอฟเฟกต์แต่ละอย่าง ไม่บอกนี่คิดว่าสกายบล็อกแล้วนะเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็ยังอยู่แค่13 14คนเราไปหา map ใหม่เล่นกันไหม ท้ออะ
ก็ไปดิ ใครหลังไว้ล่ะ อะหยอกหยอกกดออกเกมมาไหม
<laughs> ชิน เข้าใหม่ งั้นจบเกมแล้วไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว เออ